Sorry ass D J.
กลับมาพบกับพี่กิตที่ C2Kun Gaming วันนี้ก็มาเล่นเกม asphalt เก้า อีกแล้วนะ Special Event นี่กับ Bailey Blade GT1 ก็เป็นอีเวนต์เก็บรถคันนี้ครับ Bailey Blade นะ ก็มาถึง stage สามหรือว่าคันที่สามแล้วนะ เอาไปดูคันที่สามนะ โอ้คันที่สามนี่โอ้โหรางวัลเยอะเลยนะ เป็นการ์ดรถปลาบู่คันแดงเนี่ย <laughs> นะเอาเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูให้ขับคันไหนบ้างโอ้มี Dodge Viper นะโอ้โห Ford จี ที แล้วก็นี่ครับ Ford Sherby นี่คันนี้ถ้าขับคันนี้เข้าเส้นชัยทำเวลาได้ด้วยนะ นี่มันจะปลดล็อกการรถปลาบู่เยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองคันนี้ไปขับหน่อยนะครับทุกคนครับ นี่ครับ Ford Sherby จี ที สามห้าศูนย์ อา ไปเลยอ่าดูนะครับ อือหือซีรีส์รถปลาบู่แหมคันนี้ก็สวยดีนะครับ <laughs> นะแต่หน้าตานี้มูทู่ไปหน่อยเอาไปลองดูนะครับ คันที่สาม BXR Bailey Blade GT วัน นะครับ วันนี้ขับ Ford Sherby อ่ะ นะครับ อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ก็ลองดูลองดูนะอืมโอ้โหค่อนข้างอืดครับ <laughs> อืมก็ลองดูหน่อย ลองดูหน่อยเป็นไงอือ ในโตเต็ม ลองดูลองดูครับทุกคนไม่ต้องซีเรียส ฟืบฟืบ อ่าทำเวลาได้เท่าไหร่นะ ยังไม่ได้อัพสักเท่าไหร่ครับคันนี้เอาแซงไปแซงไปขึ้นที่สอง เราอยู่ดูที่เวลาครับอืม กูชนทำไมเนี่ย อืม เอาคืนเอาคืนเฮ้ย อืม โอ้โหเครื่องแรงนะ Ford Sherby <laughs> คล้าย Ford จี ที ใช่ไหมครับทุกคนครับอือหือตามที่หนึ่งทันไหมเนี่ยทุกคน ตามเข้าไปดิอุ้ยด่านเมืองจีนใช่ไหมเนี่ยจีนหรือญี่ปุ่น เอามาทางนี้มาทางนี้ อุ้ยตามมาชนทำไม ตามมาชนทำไม อุ้ยจะเข้าเส้นชัยหรือยังอีก อีกสักพักหนึ่ง โอ้โหเสียงกรอกหูมาด้านข้างแบบเสียงหวานเชียวรถคันอื่น ตามมาชนทำไมเวลาชนนี่ความเร็วตกนะอย่ามาชนครับอย่ามาชนครับปึ๊บ ปึ๊บหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์กว่าๆอ่าทุกคนเดี๋ยวไปดูมันพอที่จะได้อะไรปลดล็อกไหมอ่าแข่งจบได้การ์ดไปห้าใบอ๋อนี่นี่ได้ไปได้ไปโอ้โห หนึ่งจุดศูนย์เก้านะทุกคนถึงจะได้การ์ดรถปลาบู่เพิ่มนะเออนะครับนี่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นี่ต้องไปอัพความแรงมา <laughs> เอาลองดูเปิดการ์ดจะได้อะไรกันบ้างครับ อึ๊บสองใบนี้ก็น่าจะเป็นของแต่งรถใช่ไหมอ๋อเป็นตังนะตังโอ้โหอ่ะห้าใบการ์ดรถมีอะไรบ้าง เออ โอ้โหมีทั้งหมดแล้วโอ้โห โอ้ โอ้โอ้โห ก็มีอยู่แค่นี้ครับทุกคน <laughs> ครับเล่นให้ดูสนุกสนุกโอ้โหใครชอบก็ไปเล่นต่อครับแอดปเก้าภาคนี้นะกับกับการรถปลาบู่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ